สวัสดีนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับภาพฉายกันนะครับ ถ้าพูดถึงภาพฉายนะครับ ภาพฉายก็จะเป็นภาพที่เขียนขึ้นมา เพื่อที่จะแสดงรายละเอียดของชิ้นงานนะครับ ในแต่ละด้านออกมาในรูปแบบของภาพ 2 มิตินั่นเอง ซึ่งจะแสดงรายละเอียดในแต่ละด้านอย่างชัดเจนนะครับ เขียนขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ในการผลิตชิ้นงานนะครับ ตามแบบที่เขียนขึ้นมา ภาพฉายส่วนใหญ่นะครับ เราจะนิยมเขียนกันตั้งแต่ 1 ด้าน 2 ด้าน 3 ด้าน หรือเขียนไปจนครบทั้ง 6 ด้านนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าชิ้นงานชิ้นนั้นมันมีรายละเอียดที่มากน้อยเพียงใดนะครับ ซึ่งโดยปกติส่วนใหญ่นะครับ เราจะนิยมเขียนภาพฉายกันแค่ 3 ด้านนะครับ เพราะว่าปกติเราเขียนกันแค่ 3 ด้าน มันก็สามารถบอกถึงรายละเอียดของชิ้นงานได้อย่างครบถ้วนนะครับ ซึ่งภาพฉายโดยทั่วไปนะครับ ถ้าเรามีชิ้นงานอยู่ 1 ชิ้น ซึ่งชิ้นงานโดยทั่วไปนะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมด 6 ด้านนะครับ อันนี้จะเป็นชิ้นงานของเรานะครับ 6 ด้านมีด้านไหนบ้าง ด้านหน้านะครับ ด้านข้างซ้าย ด้านข้างขวา ด้านหลัง ด้านบน แล้วก็ด้านล่างนะครับ ซึ่งเราจะนิยมเขียนกันแค่ 3 ด้านนะครับ ก็คือภาพฉายด้านหน้า แล้วก็ภาพฉายด้านข้าง ข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ที่เราจะเขียนขึ้นอยู่กับมุมมองของภาพฉายแต่ละแบบนะครับ แล้วก็ภาพฉายด้านบนนะครับ ด้านที่ 3 ที่เรานิยมเขียนกัน ซึ่งโดยภาพฉายนะครับ ทั่วไปมันจะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะครับ ก็จะมี ภาพฉายแบบมุมที่ 1 นั่นเอง ก็คือ first angle projection นะครับ ถ้าเป็นภาพฉายมุมที่ 1 เนี่ย จะเป็นภาพฉายในระบบ ISO ระบบ E นะครับ ซึ่งจะเป็นภาพฉายที่นิยมใช้กันในฝั่งยุโรปนะครับ ถ้าเป็นภาพฉายแบบมุมที่ 1 เนี่ย หลักการง่ายๆนะครับ ถ้าเรามองภาพมาจากฝั่งไหน ภาพมันจะตกกระทบไปยังอีกฝั่งหนึ่ง สมมุติเรามองภาพด้านหน้านะครับ ภาพด้านหน้ามันก็จะตกกระทบไปอยู่ด้านหลังของฉากรับภาพ มองด้านข้างซ้าย ภาพมันก็จะตกกระทบไปอยู่ตรงฉากรับภาพทางด้านขวามือ มองด้านบน ภาพมันก็จะตกกระทบมาอยู่ตรงด้านล่างของฉากรับภาพนะครับ ภาพฉายชนิดที่ 2 ก็คือ ภาพฉายมุมที่ 3 นะครับ ก็คือ third angle projection นะครับ หรือว่าภาพฉาย ระบบ ISO ระบบ A นะครับ ซึ่งภาพฉายระบบนี้จะนิยมใช้กันในฝั่งของโซนอเมริกันนะครับ ซึ่งวิธีการมอง และการเขียนภาพก็จะแตกต่างจากภาพฉายมุมที่1นะครับ ถ้าเป็นภาพฉายมุมที่3เรามองภาพไปจากฝั่งไหน ภาพมันก็จะอยู่ฝั่งนั้น สมมุติเรามองภาพด้านหน้าเข้าไป ภาพด้านหน้ามันก็จะอยู่ตรงกับฉากรับภาพแนวดิ่งตรงด้านหน้านะครับ มองภาพด้านข้างไปจากซ้ายมือ ภาพด้านข้างมันก็จะอยู่ตรงฉากรับภาพทางด้านซ้ายมือ มองด้านขวา ภาพมันก็จะอยู่ตรงฉากรับภาพด้านขวานะครับ มองด้านบน ภาพมันก็จะอยู่ตรงด้านบนของฉากรับภาพระนาบแนวนอนนั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันว่าภาพฉายมุมที่1กับภาพฉายมุมที่3มาจากไหน ในการเขียนภาพฉายนะครับ เราจะมีฉากที่ใช้ในการรับภาพนะครับ ซึ่งฉาก โดยปกติมันจะมีอยู่4มุม ก็คือมุมที่1มุมที่1นะครับ ตามภาพ มุมที่2มุมที่3แล้วก็มุมที่4นะครับ ซึ่ง ในการเขียนภาพฉายนะครับ เราจะนิยมเขียนเฉพาะมุมที่1แล้วก็มุมที่3กัน ฉากรับภาพมีลักษณะยังไง ผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ถ้าเป็นฉากรับภาพนะครับเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ ก็คือจะมีทั้งหมด4มุม ก็คือมุมที่1มุมที่2มุมที่3และมุมที่4ในการมองนะครับ เราจะมองตามแนวดิ่งนะครับของฉากรับภาพ ซึ่งฉากรับภาพมุมที่1นะครับ มันก็จะมี แนวระนาบนะครับ ก็คือระนาบแนวดิ่ง ระนาบแนวนอน แล้วก็ ระนาบด้านข้างนะครับ มุมที่3ก็เช่นกัน มันก็จะมีระนาบแนวนอนนะครับ ซึ่งจะต่างจากมุมที่1ระนาบแนวนอนมันจะมาอยู่ด้านบนนะครับ ถ้าเป็นมุมที่1ระนาบแนวนอนมันจะอยู่ด้านล่าง ต่อมาระนาบแนวดิ่งนะครับ แล้วก็ระนาบด้านข้าง ถ้าเป็นภาพฉายมุมที่1นะครับ เวลาเราทำการนำชิ้นงานไปวางในฉากนะครับ ฉากรับภาพ มันจะ อยู่ ด้านหลังนะครับของชิ้นงานนะครับนะสังเกตดีๆนะครับ ฉากรับภาพมันจะอยู่ด้านหลังของชิ้นงาน แต่กลับกันถ้าเรานำชิ้นงานไปวางในฉากรับภาพที่3นะครับ ฉากรับภาพ มันก็จะ อยู่ด้านหน้าของชิ้นงานนะครับ อันนี้ก็คือความแตกต่างนะครับ ระหว่างมุมที่1กับมุมที่3ทีนี้เรามาดูภาพรวมกัน เริ่มจากภาพฉายมุมที่1นะครับ ถ้าเป็นภาพฉายมุมที่1เมื่อเราทำการยกเอามุมที่1ออกมานะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็น ระนาบที่เราจะใช้ในการมองภาพฉายนั่นเอง โดยเราจะได้ระนาบแนวดิ่งมาครับ ซึ่งจะอยู่ด้านหลังของชิ้นงาน ระนาบด้านข้างนะครับ ซึ่งอาจจะอยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวาชิ้นงานก็ได้ขึ้นอยู่กับ ทิศทางการมองภาพนะครับ ระนาบที่3ก็คือ ระนาบ นอนนะครับ จะอยู่ด้านล่างของชิ้นงานนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองภาพฉายแบบมุมที่1นะครับ ถ้าเรามองตรงภาพมันก็จะฉายภาพด้านหน้าของเรา ไปตกกระทบอยู่ตรง ฉากรับภาพแนวดิ่งด้านหลังนะครับ ถ้าเรามองภาพฉายนะครับ ด้านซ้ายมือ เป็นภาพด้านข้าง มันก็จะฉายภาพด้านข้างของเราตกกระทบมาอยู่ตรง ระนาบด้านข้างขวานะครับ ของฉากนั่นเอง ถ้าเรามองภาพด้านบนนะครับลงมา ภาพด้านบนมันก็จะตกกระทบมาอยู่ตรงระนาบนอนนะครับ ตรงด้านล่างของภาพด้านหน้านั่นเอง เมื่อเราทำการคลี่ฉากออกนะครับ ทีละด้านเมื่อเราทำการคลี่ฉากออก ภาพฉาย ด้านข้างมันก็จะมาอยู่ด้านขวามือของภาพฉายด้านหน้านั่นเอง ต่อมาเมื่อเราทำการ คลี่ฉากตรงระนาบแนวนอนนะครับ ดูรูปนี้ไปเลย เมื่อเราทำการคลี่ฉากนะครับ ตรงระนาบแนวนอนนะครับซึ่งอยู่ด้านล่างของชิ้นงานเห็นไหม ภาพฉายด้านบนนะครับ มันก็จะตกลงมาอยู่ด้านล่างของภาพฉายด้านหน้านั่นเอง เมื่อเราทำการหมุนฉากนะครับ ที่เราคลี่ให้มาอยู่ในแนวระนาบของภาพ2มิตินะครับ เราก็จะได้จุดวางภาพ ในการเขียนภาพฉายนะครับก็คือ ภาพฉายด้านหน้านะครับ มันจะอยู่ตรงกับภาพฉายด้านข้างซึ่งภาพฉายด้านข้างเนี่ย ถ้าเรามองมาจากซ้ายภาพฉายด้านข้างมันก็จะอยู่ด้านขวา ของภาพฉายด้านหน้านั่นเองส่วนภาพฉายด้านบนนะครับมันก็จะอยู่ตรงด้านล่างของภาพฉายด้านหน้านั่นเองนะครับ ไม่ว่าภาพฉายด้านข้างจะอยู่ฝั่งไหนก็แล้วแต่ ภาพฉายด้านบนมันจะอยู่ด้านล่างของภาพฉายด้านหน้าเสมอนะครับสำหรับภาพฉายมุมที่1นะครับ ต่อมาจะเป็นภาพฉายมุมที่3นะครับ ก็คือมุมนี้ เมื่อเราทำการยกฉาก มุมที่3ออกมา เราก็จะได้รูปร่างลักษณะของฉากนะครับประมาณนี้ เวลาเราจะ เขียนภาพฉายมุมที่3นะครับเราก็จะนำชิ้นงานไปวางไว้หลังฉากนะครับเมื่อเรานำชิ้นงานเราไปวางไว้หลังฉากนะครับเวลาเรามองนะครับ มองภาพฉายเรามองไปฝั่งไหนนะครับภาพฉายมันก็จะอยู่ฝั่งนั้นเห็นไหมถ้าเรามองไปด้านหน้านะครับภาพมันก็จะฉายมาอยู่ตรงฉากรับภาพตรงระนาบแนวดิ่งด้านหน้านะครับ ถ้าเรามองภาพมาจากทางขวามือนะครับ มันก็จะฉายไปอยู่ตรงระนาบข้างขวานะครับ ถ้าเรามองภาพฉายด้านบนนะครับ ภาพฉายด้านบนมันก็จะฉายไปอยู่ตรงระนาบแนวนอนนะครับ ตรงด้านบนนั่นเอง เมื่อเราทำการคลี่ฉากออกมานะครับ ภาพฉายนะครับ ด้านข้างเนี่ย มันก็จะไปอยู่ด้านขวามือของภาพฉายด้านหน้านะครับ เพราะว่าเรามองไปจากทางขวามือนะครับ ภาพฉายมันก็จะไปฉายอยู่ตรงระนาบด้านขวา เราก็ต้องคลี่ฉากออกมาทางด้านหน้านะครับ เราก็จะได้ภาพฉายด้านข้าง วางอยู่ด้านขวามือของภาพฉายด้านหน้านั่นเอง ต่อมาเมื่อเราคลี่ฉากด้านบนออกนะครับ ภาพฉายด้านบนมันก็จะอยู่ด้านบนของภาพฉายด้านหน้านั่นเองนะครับ เมื่อเราทำการคลี่แล้วก็หมุนฉากรับภาพนะครับ ให้มาอยู่ในแนวระนาบของภาพ 2 มิติ เราก็จะได้ออกมาเป็นจุดวางภาพ 3 จุดนะครับ โดยภาพด้านหน้านะครับ จะอยู่ตรงกับภาพด้านข้าง ซึ่งภาพด้านข้างอาจจะอยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเรามองฝั่งไหนของชิ้นงานเป็นด้านข้างนะครับ ถ้าอย่างตัวอย่างเรามองชิ้นงานมาจากทางขวา ภาพฉายด้านข้างมันก็จะอยู่ทางขวามือนะครับ ส่วนภาพฉายด้านบนนะครับ มันจะอยู่ด้านบนของภาพฉายด้านหน้าเสมอนะครับ ไม่ว่าภาพฉายด้านข้างจะอยู่ซ้ายหรือว่าขวาตามในตัวอย่างนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นภาพรวมนะครับ โดยสังเขปของภาพฉายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักการมอง แล้วก็หลักการคลี่ฉากออกมาอยู่ในแนวระนาบ 2 มิตินะครับ ซึ่งวันนี้เราจะพูดถึงกันแค่ภาพรวมนะครับ ส่วนวิธีเขียนเดี๋ยวเราจะไปดูกันในครั้งหน้านะครับ ทั้งวิธีการเขียนภาพฉายมุมที่ 1 แล้วก็วิธีการเขียนภาพฉายมุมที่ 3 นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ